Let's move out.
เอาเฮ้ย
ไม่ไปไหนแล้วอยู่ใน
User disconnected from your channel.
แต่ได้ปอร์เช่อยู่นะ
เออแม่งโคตรเท่ไอ้เหี้ย
ขึ้นบางเหลี่ยม ถือปืนกูในในตัวไปเลยแล้วกันเอาไปครับ พี่มีใครอ่ะ ไปบาท เออพี่กิมพูดอยู่เด็กเก่าสภาคือใครวะ โอ้ไอ้ที่นี่ไม่นับแล้วกันว่าเป็นปัญหา กินตัวมึนเลยนะพี่ปอน
รออะไรเหี้ย
จะเปิดหนังโป๊เฉยไอ้เหี้ย
เวลากูไลฟ์สดในเพจมันชอบเอาเฟซเมียแม่งมาเม้นไอ้เหี้ยว่าเป็นผู้หญิงอ่ะ
ใช่เหรอ
อืม
ยานดาจำชื่อแม่งขึ้นใจเลย เข้ามาได้ไงวะ
ตกใจหมด
แล้วแม่งโดนผมมันโยกใส่ผมโดนแม่งมันโดนผมยิงไงเที่ยววิ่งเฉยไอ้สัส กองไม่พักเลยไอ้เหี้ย เห็นนานแล้วไอ้เหี้ย ตบกดเลยนะพี่ปอนตอนนั้นอะ
อืม
ยังเป็นไนติดฟีฟ่าแน่เลยวะ วันนี้เห็นเล่นหนึ่งอยู่
เออกูเห็นอยู่ แค่เราใครเล่นไม่เข้าเทียสมั่งอยู่วะ
ไม่มีแล้วนะคนเริ่มหายไปแล้วนะ ก่อนที่มาประจำใครมั่งอะ เวลาแบบประมาณเย็นๆอ่ะ
แม่งเยอะด้วยไอ้เหี้ย
ก็ล้นแปดไม่ใช่เหรอตอนนั้นอ่ะ ล้นแปดไปอีกฝั่งเลยอ่ะ
อย่างนี้ไอ้บูมโยกยิงอยู่ปะวะเนี่ยไอ้กล้วย
อะไร
ไอ้เหี้ย ไม่ไปตังเปิด
เอาดิ
ไอ้สัตว์เงินเหลือสิบสี่บาท
ไหวปะเนี่ย เติมมันหมดชัวร์ส่งนะ
หรอ
กินน้ำมันเติมกันชีวิตจริงไงเหี้ยเติมเต็มถังอะ
เหี้ยแค่น้ำมันก็หมดแล้วสองพัน
ทีนี้ต้องพกตังค์สักห้าหมื่นนะติดตัว ต่อมาพกหมื่นเดียวเองนะ
เออ เหี้ยน้ำมันยังแพงเลยสัส
พูดแล้วไม่เชื่อ เนี่ยปอเช่พี่ปอน เนี่ยมันสวย
เออ เท่าไหร่วะเหี้ย
ไม่รู้วะ
ถึงห้าสิบเปล่าวะ
ก็เก็บรถสัก หลักสิบล้านอะ สามสิบสี่สิบไหวอยู่มั้งเนาะ
อืม
ก็ยังเล่นอยู่ไงมันไม่พีบีไม่ยิงอะ เล่นแม่งอยู่สองเกมอะ ป้า ดูดิก่อนไอ้รถอะไรขายนะไอ้สิบห้าแม่งจะเต็มแล้ว พี่จำเป็นคนที่ว่าบอกผมเพื่อนไอจีมันเล่นเซิร์ฟนี้ป่ะพี่ปอน
เออ
แม่งขี่ ยู เอ็กซ์ ไอ้เหี้ย แม่งเพิ่งลง story เออ
ใช่เหรอ หรอลบหนึ่งเหรอ
หัวมันอะ คอมแม่งแรงด้วยเหี้ยเห็นลง story ซื้อ ไอ เก้า ไอ้สัส
โอ้ย
รวยเหี้ย จุนตรงจุนน้ำโอ้โหคอมสีขาว ไม่รู้ว่าแต่เมียมึงชนแก้วกูไปแล้วอะแค่นั้นอะ
เอาเฮ้ยจนท้องยัง
ยัง
น้องยากกูอะ
อุ้ยแฮชแบ็ก เนี่ย
สวยอยู่นะ
สวยดิซิตี้อ่ะ
เนี่ยเหมือนไอ้เหี้ยต้าเลยกล้วย
สลีเปอร์ป่ะ
เออ
เหี้ยแล้วไง ใช่มันออกอู่ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ ไม่รู้ทรงแม่งชอบใบอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนไอ้เหี้ยโคบามากกว่า
เออว่ะเออไอโคบา
เหมือนไอ้โคบามากกว่าหัวส้มอ่ะ
น่าจำ
ไอ้ต้ามันอีกทรงหนึ่งวะขาวๆน่ะ เฮ้ยโบเนติก เอ็ด เอ็ม เองวะ ถูกแล้วเนี่ยมาขายสิบห้าไม่ใช่เหรอ ต้องดู เอฟ เค แม่งขายของถูกจัด วันโดนเกียร์มาอย่างถูก เอ้ยโดนโชกมาอย่างถูกเลย
สองเก้าไม่ใช่เหรอ
เอฟ ดี สปูนราคาสามสิบห้าล้านเฮ้ย
ไม่ถือว่าขายถูกวะนะ
เอฟ ดี ตัวสปูนนะเหลืองๆอ่ะ โหเครื่องเต็มด้วยเหี้ย เค ยี่สิบแปด โบโบสุดโบเนติก โฟทีสิบโหแค่ของแต่งก็คุ้มราคาแล้ว เต็มจัดเลยวะ
รถเหี้ยอะไรวะ ลาว
โอ้โห เอ สิบห้าขายยี่สิบล้าน
เขาแต่งอะไรอะ
เครื่อง อาร์ บี ยี่สิบหก โบโบเนติก เกียร์ด็อกโชว์สามเวเบรกหกพอร์ต ยางแบ็คสปริงสี่ต่อห้าฟดสี่สิบ ล็อกรอบปีหนึ่ง แต่งด้วยนี่หว่า
เหี้ย
เอ็น เอส เอ็กซ์ สิบสองล้านเองเหรอ
กล้วยสี่ สี่ร้อยแซดสวยยังวะ
ที่มาขายไอ้สิบห้าป่ะ
เออ
สวยดีมันมีโป่งด้วย เสือแค่แต่งเท่าไหร่วะ เพิ่งขายสิบห้าล้านเอง
เออถูกด้วย
สนิทโม่เทอร์โบเดียว อ๋อแต่งอันนี้มันแต่งไม่ค่อยเต็มไง
เต็มหน้าแพง
แต่ของแต่งก็ ลดยอดสองหมื่นโอ้โหเหี้ยเติมมาไม่ได้ไงวะ เนี่ยมาแต่งตอนนัดขายยี่ห้าล้านเนี่ย
สองด้วย
สเตทห้ากาเลตเทอร์โบเกียร์ด็อกเกียร์ก๊อปก๊อปกันมาปะเนี่ย
อืม
แต่นัดใส่อะไรโบคู่ปะเนี่ย
เออโบคู่
ที่นี่ปลดปลายยี่สิบ ต้องไปหาดูรถวะแต่อยากได้ปอร์เช่
ปอร์เช่เท่าไหร่
มันมีคนขายปอร์เช่ขายครับเนี่ยแม่งไม่ลงราคา
โหลครับ โหลครับได้ยินไหม ยังครับ
ปวดตนัดขายไอ้เช่นี่แพ้พี่ปอน
เออกูว่าใช่แล้ว
เจอแป๊บนึงครับเจอที่ไหนครับ
บ้านเอ็มซีอ่ะตลาดรู้จักปะบ้านเอ็มซีอ่ะรู้จักปะ
โอเค ตรงไหนครับ
บ้านเอ็มแถวเดซายอะตอนนั้น
โอเคครับ
แถวทะเลทรายรู้จักว่าตลาด ยังรั่วเลยสัตว์
เจอฮัลโหลครับไอ้นี่ก็ฮัลโหลครับงงเลยไอ้เหี้ยยืนโพอยู่ข้างๆไอ้สัส
ใช่เหรอ
เออ
รออะไรอ่ะ
เหี้ยอูสลิปเปอร์เนี่ย
อยู่ไหนกันอ่ะ
อยู่ข้างมึงอ่ะ
อยู่บ้านเหรอ
ไม่ใช่อยู่ที่โพโพน้ำมัน
โหมัน กูรั่วเลยไอ้เหี้ย
กูฮัลโหลครับไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยที่ตอบเฉยสัตว์รั่วเลยไอ้เหี้ย
รอ
ขายไม้เฉยตอนนั้น
เออขายไม้
เฮ้ยยินชัดแจ๋วเลยไอ้เหี้ย
เลทเท่าไหร่อ่ะ
สามหมื่น
ขายออกอยู่ดีว่ะ คุ้มละพี่ขายสามหมื่นอ่ะ
พี่มันชื่ออะไร
เออ แต่เสียงแม่งคุ้นอย่างวะ
เออ ฮัลโหลครับ อันนี้พี่ชายชื่ออะไรครับ